นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ขออนุญาตได้เรียนเชิญตัวแทนนะครับตัวแทนของคณะคุณครูของเรานะครับได้ ขึ้นถวายภัตตาหารปิ่นโตถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าเมื่อจบแล้วพระคุณเจ้าก็จะอนุโมทนานั้นก็เป็นอันเสร็จพิธีในครับเพราะว่าการบันทึกภาพคงจะไม่สามารถย้อนกลับมาบันทึกได้อีกดังนั้นจะมี สติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับสติกเกอร์สีน้ำเงินทั้งหมด10จุดนะครับ10จุดท่านที่ขึ้นก่อนก็จะไปอยู่ทางด้านทิศใต้สุดนะครับทิศใต้สุดตามลำดับ หมายเลข1ก็จะไปอยู่สุดเลยหมายเลข10ก็จะมาอยู่หัวแถวนะครับเพื่อสะดวกในการจัดไม่ว่าจะเป็นโล่ไม่ว่าจะเป็นเกียรติบัตรครับเรียนเชิญทุกท่านยืนครับ
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่เรากำลังจะ ร่วมบุญทำบุญกันในโอกาสนี้ค่ะ
ยันโต โพธิยามุเล สักยา นันติวัฒโนเอวังตวัง ถาวร มีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีเกียรติที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเป็นครูในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมีตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย
พระชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระ
ท่านได้สงบนิ่ง ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธาน คณะผู้บริหาร เพื่อนครู ที่เคารพ ยืนสงบนิ่งเพื่อระลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้า
ข้อ 2 ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อ 3 ข้าจะจงรักภักดี และรักษาชื่อเสียงของคณะครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
เนื่องในวันครูวันที่ 16 มกราคม 2556 เพื่อนผู้ประกอบวิชาชีพครู
กราบเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสุเมธีจันหอมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ในฐานะผู้อำนวยการ
หน่วยงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระบุรีจำกัด ขอเรียนเชิญ หน่วยงานผู้แทนหรือผู้แทนนะคะ หน่วยงานที่สองสำนักงานสกสคจังหวัดสระบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองยาวสูงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าแถวต่อเนื่องกันเลยค่ะครูดีศรีสระบุรีทุกท่านเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญวัดโกนสะพานรามค่ะชุดนี้นะคะ40คนที่40
9 8 17ใกล้ๆโอ้โหไม่ไกลอ่ะขนาดนี้พอแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วเก็บมา นั่นเห็นไหมนั่น ของมันไปรวมกันได้ยังไงได้25เอา ไม่ได้ อดกินเบียร์
มกราคมการมีวันสำคัญคืออะไร มันมีกลอุบายของการซ่อนอยู่ในวันสำคัญในแต่ละอาชีพนั้นเบื้องหลังของมันก็คือว่าต้องการให้เกิดความรักความสามัคคีและก็พัฒนาในวิชา
การรัก เปรียบเป็นดีแล้วเจ้าเอ๋ย ผู้ฟังชนิดที่แน่นหนา
เจ้าซ่อนช่อซ่อนใบ ไกลผู้ไกลพึ่ง เจ้ารู้ถึงไหนไหน ใครจะเด็ด
เติมหวานชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำ แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องมนมนเขียด โอเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมน